สวัสดีครับพบกับบอมbr กันตพัฒน์นะครับกับรายการสุดๆไปเลยเวลาดีๆแบบนี้บ่ายสองทุกวันเสาร์นะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะครับไปเจอสถานที่ที่มันสุดๆไปเลยที่ไหนกันบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามกันดูดีกว่าครับ
ช่วงหน้าไปเที่ยวฟาร์มแกะ Euro Country แห่งเดียวในชะอำที่ Swiss Sheep Farm จะอิสระสุดๆขนาดไหนห้ามพลาดเลยนะคะ
กลับมาอยู่กับบอมนะครับในช่วงของอิสระสุดๆครับผมตอนนี้นะครับก็ใกล้วันหยุดของช่วงวันแม่แล้วนะครับตอนนี้หลายๆคนคงจะหาสถานที่ท่องเที่ยวที่จะพาคุณแม่เนี่ยนะครับไปเที่ยวแล้วก็ไปพักผ่อนกันใช่ไหมล่ะครับผมมีอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าสนใจมากๆครับผมตอนนี้ผมยืนอยู่ที่นี่เลยครับผม Swiss Sheep Farm ครับผมเป็นฟาร์มแกะนะครับบรรยากาศแบบสวิตเซอร์แลนด์เลยนะครับอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับผมใครที่อยากมานะครับน่ามามากๆเลยที่นี่นอกจากจะมีแกะแล้วนะครับยังมีสัตว์อื่นๆอีกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นม้าแคระนะครับแล้วก็กิจกรรมที่น่าสนใจอีกเพียบเลยนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเข้าไปข้างในนะครับเพราะว่าจะมีคนเนี่ยนะครับนำเที่ยวอยู่ด้านในเดี๋ยวยังไงตามกันมาเลยนะครับ
อิสระสุดๆ by True Move H สาม จี Plus
ครับแกะที่นี่น่ารักมากเลยนะครับ
เป็นไงครับน้องบอมแกะที่นี่สวยไหม
อ้าว สวัสดีครับผมโอ้ยพี่อารูผมกำลังแบบเพลินกับเจ้าแกะตัวนี้เลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เออ
งงอยู่เลยครับว่าทำไมตัวนี้มันเชื่องจังน่ารักมากเลยครับผมที่นี่
คือ คือแกะที่นี่เชื่องหนึ่งเราเราให้ความคุ้นเคยที่ กับคนนะครับเราเลี้ยงเอ่อแกะตัวนี้เพิ่งคลอดได้ประมาณไม่ถึงสามเดือน
ครับ
คลอดที่นี่
เอ้า นี่คือลูกแกะเลยครับ
ใช่ครับเอานมเลี้ยงแกะได้ไหม
เอานมเลี้ยงแกะครับจริงๆแล้วแกะยังต้องกินนมอยู่เหรอพี่
กินครับกินกินเขาก็ชอบชอบมาก
พร้อมกินนมไหม
ไม่ไม่ใช่ครับ
อ้าว
นมตัวนี้
เอานมนี้เหรอครับผม
นี่ครับ
โอ้โหพี่อโนครับดูเชื่องจริงๆครับผม พี่อโนครับที่เนี่ยครับผมมันเกิดขึ้นมานี่นานหรือยังครับผม
เอ่อที่นี่เปิดได้ปีเศษครับ
ทำไมถึงอยากมีฟาร์มแกะอยู่ที่ชะอำอย่างเงี้ยครับ
เอ่อที่อยากมีฟาร์มแกะที่ชะอำเพราะว่า Swiss Sheep Farm กับ Swiss Valley Hip Resort สวนผึ้งเป็นเจ้าของเดียวกัน
อ๋อแต่ที่นู่นก็จะเป็นรีสอร์ทเป็นที่พัก
นะครับ เป็นที่พักเป็นรีสอร์ทที่นู่นนะครับเป็นรีสอร์ทปิดที่จะเข้าได้เฉพาะลูกค้าที่พักเท่านั้น
ครับ ครับ
ทางผู้บริหารก็เลยมีความคิดว่า น่าจะทำฟาร์มเปิดให้ลูกค้าเข้าเยี่ยมชม
เล่นกับแกะเลยก็แบบว่าเน้นเป็นเลยเป็น
ใช่ครับ
Swiss Sheep Farm ไปเลยนะครับที่นี่นะนะครับแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
นอกจากเราเข้ามาชมแกะแล้วเนี่ยนะครับยังมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจอีกไหมครับ
ยิงธนู
โอ้
ใช่ครับขี่ม้ากิจกรรมพวกปาโป่งยิงปืน
ปาโป่งยิงปืนเอ้ยมันเหมือนงานวัดนะครับถ้าอย่างนั้นเนี่ย
ใช่เป็นเป็นงานวัดสไตล์คันทรียุโรปจุดถ่ายรูปค่อนข้างเยอะ
นักท่องเที่ยวก็เข้ามาตลอดเลย
ครับผม
น่ากิจกรรมน่าเล่นเหรอครับพี่ไหนพี่พี่อโนพาผมมาหน่อยสิครับ
อ่า ได้ครับไปเลย
ได้ คอยดูนะครับ เนี่ย ไม่ลงเลย นี่ติดสติกเกอร์ไว้ข้างล่างป่ะครับ ดาวสองหน้าแน่ๆผมว่า
อ่าจุดนี้คือจุดยิงธนูนะครับ <laughs> เดี๋ยววันนี้จะสอนน้องบอมยิงธนู
ครับผม มีมีสองเป้าครับผม
ใช่ครับ
แล้วลูกเยอะไหมฮะ
จริงๆแล้วนักท่องเที่ยวที่มาเนี่ย ซื้อคูปองเสร็จแล้วจะให้ลูกค้าเจ็ดดอก
เจ็ดดอกครับผม
เจ็ดดอกวันนี้ให้น้องบอมสิบดอกเลย
อ่า
เดี๋ยวสอนวิธีการยิงให้
จริงๆผมดอกเดียวผมก็ลงตรงกลางแล้วเป้าที่สำคัญที่สุดคือ
สีเหลือง
นี่สีเหลือง
อ่า อ่าถูกต้อง
ผมไม่อยากจะบอกว่าผมเป็นนักกีฬาทีมชาติครับ
นะครับอ่าเดี๋ยวลองดูนี้
ชาตินี้จะยิงโดนหรือเปล่าครับ
น้องบอม โอเค
เฉียดเป้าเหลืองไปนิดเดียวครับผมแต่ว่าเป็นเป้าเหลืองในส่วนของเป้า คือถ้าผมยิงโดนเป้าเหลืองเนี่ยเขาจะหาว่า โอ้ ดีขึ้นเรื่อยๆครับได้ยินไปเรื่อยพี่โนครับ
ครับผม ครับ
ผมอยากจะบอกว่าโหที่สวิตชีฟาร์มวันนี้นะครับ ที่มาเนี่ยสนุกมากๆเลยนะครับเนี่ยกับการยิงธนูตรงนี้แล้วก็ให้อาหารแกะตรงนี้
ครับ
แต่ผมเห็นว่ายังมีกิจกรรมอีกเพียบเลยนะครับเดี๋ยว
มีเยอะครับมีเยอะ
เยอะมากที่พี่บอกนะครับ แล้วก็กว้างด้วย ยังไงเนี่ย ถ้าสมมุติว่ามันใกล้วันแม่แล้วอะครับ ผมเดี๋ยวถ้าแบบครอบครัวไหนคุณลูกแบบที่น่ารักอยากพาคุณแม่มาเที่ยวนี่
ครับ
จะต้องมายังไงบ้างครับผม
อ๋อมาไม่ยากครับผมมาไม่ยากนะครับเอ่อถ้าเรามาจากกรุงเทพนะครับ
ครับ ครับ
วิ่งเส้นเพชรเกษมนะครับมาลงใต้ขาลงชะอำนะครับอยู่ด้านซ้ายมือติดปั๊มปตทลุงเท่ง
ครับผม ครับ เท่ง
นะครับติดถนนใหญ่เลยครับกมที่สองร้อย
อืม ก็จะมีแบบด้านหน้าบอกไว้เลยนะครับ ว่าจะเป็นสวิตช์ที่ฟาร์ม
ครับผม
นะครับ เด่นชัดเลย
ครับ
นะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่อาโนมากๆเลยครับผมขอขอบคุณมากๆเลยครับพี่
ครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ วันนี้นะครับ ผมพาไปเที่ยวในที่ที่แบบว่าเรียกได้ว่าสุดๆไปเลยนะครับผมอย่าลืมนะครับสัปดาห์หน้าบ่ายสองทุกวันเสาร์เจอกันนะครับ วันนี้ผมต้องขอบ๊ายบายลาไปก่อนสวัสดีจ้า
หรือว่าจะมาอิ่มอร่อยที่ร้านคงคงขอโทษค่ะโคนยัง
หลอกนี้ไม่ได้เนี่ยนะครับผม ผมขออนุญาตให้ทำร้ายช่างแต่งหน้าผมได้เลย